Lemon Red House Cafe เปิดประสบการณ์ใหม่ที่ผสานความงามเหนือกาลเวลา มากกว่าคำพูดคือการเชิญชวนให้มาสัมผัส ดินแดนแห่งความสุขที่ทุกคนสามารถสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกันได้ และนี่คือ Lemon Red House Cafe คาเฟ่ที่เรารักที่สร้างขึ้นจากความตั้งใจเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล เราตั้งใจให้ที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองที่ทุกคนมานั่งเล่นพักผ่อน และเติมเต็มพลังใจได้สบายๆ โดยการตกแต่งสไตล์นอร์ดิกที่เรียบง่าย ผสานกับความอบอุ่น แนววินเทจ เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่า พร้อมของตกแต่งที่น่ารักน่ารักที่คัดสรรมาอย่างพิถีพิถันในทุกมุมมองจึงเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเป็นกันเอง และเมื่อมองผ่านกระจกบานใหญ่ จะเห็นวิวสวนสวยๆ ที่เขียวชอุ่ม ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เหมือนหลุดเข้าไปในโลกอีกใบ มาถึงรสชาติเราพิถีพิถันในการคัดเลือกวัตถุดิบ เราใช้วัตถุดิบสดใหม่จากสวน โดยเฉพาะมะนาว ลูกโตๆหอมๆ ที่เอามาทำเครื่องดื่มคลายร้อน ชื่นใจสุดๆ และน้ำผึ้งชันโรงแท้ๆ จากกลุ่มผู้เลี้ยงชันโรงที่ให้รสชาติที่หอมหวาน เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ลองชิมเมนู signature ของเราที่ผสมผสานความเปรี้ยวอมหวานของมะนาว กับความหอมละมุนของน้ำผึ้งชันโรง รับรองได้ว่าจะติดใจจนลืมไม่ลง และที่สำคัญเรามีทีมงานที่พร้อมต้อนรับและดูแลทุกคนอย่างเต็มที่ด้วยรอยยิ้มและความใส่ใจ เพราะเราเชื่อว่าทีมงานที่ดีคือหัวใจของความสำเร็จ เริ่มต้นจากคุณรื่นจิต ผู้บริหารที่มากด้วยวิสัยทัศน์ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบและการตกแต่ง เพื่อให้บรรยากาศดูอบอุ่นและน่าประทับใจ คุณแขกที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์อันยาวนานกว่า 30 ปี ในธุรกิจบริการด้านอาหารและเครื่องดื่ม เป็นผู้วางรากฐานและกำหนดทิศทางของร้าน คุณกุ้ง ผู้จัดการร้าน อัธยาศัยดี มีหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยการบริการ ที่จะคอยต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี ตามมาด้วยน้องป่า บาริต้าสุดชิค ที่พร้อมรังสรรค์เครื่องดื่มแก้โปรดโดยความรักและความใส่ใจในทุกแก้ว คาเฟ่ของเราทีมงานทุกคนพร้อมทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์ความสุขที่แท้จริง ภายใต้การบริหารงานของคุณรื่นจิตแสงทอง ที่ไม่ได้มอง Lemon Red House Cafe เป็นแค่ธุรกิจ แต่เป็นพื้นที่แห่งการแบ่งปันที่เราอยากสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง ด้วยการสนับสนุนเกษตรกรท้องถิ่น และสร้างงานให้กับคนในชุมชน ผ่านความยั่งยืน ช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ ด้วยแรงบันดาลใจจากการสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ให้กับทุกคน แล้วเจอกันที่ Lemon Red House Garden มาร่วมสัมผัสความสุขที่อบอวลไปด้วยความรัก ผ่านวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ และทีมงานมืออาชีพที่ Lemon Red House Cafe คาเฟ่อบอุ่นห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ ริมถนนสุขประยูร เส้นทางหลวงหมายเลข 315 พนัสนิคม ฉะเชิงเทรา